ขับบอสเต็มเลยสิ ขับบอสก่อน ขับบอสก่อน
เหนื่อยไหม
บอส
พี่น้ำปั้มเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยลุ้นเหนื่อย
เดี๋ยวขออีก
บอสไปสุขุมวิทต่อใช่ไหมครับ
อยู่ด้วยกันก่อนได้ไหมอ่ะพี่น้องอ่ะพี่น้องอ่ะรูปนึงได้ไหมอ่ะ
ไม่เคยได้ถ่ายรูป
เออไม่เคยได้ถ่ายรูปคู่เลย
พี่ปุ๋มไม่ต้องกอดน้องอีกนะ
เอาเรื่องหันมาหน่อยเร็วพี่น้อง
อย่าโดน
พี่โอขอแบบแจ่มๆเลยนะ เห็นระยะประชิดมาก พี่ปุ๋มเมื่อกี้ว่าที่ไม่ละลายค่ะ บอกว่าหันมาแบบว้าว
บอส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 
หน้าซีดอีกแล้วหน้าซีด
ทำไมวันนี้ แล้วเลิกดึกไหม อย่าลืมไปใช้อ่ะ ไหนเราก็ไม่ เลิกดึกไหมอ่ะ ของ เดี๋ยวมอง
ขอติดรถไปด้วยคนได้ไหมอ่ะ
นะพี่ปุ๋ม
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวตามไปอีกนะได้ไหมอ่ะ
บอสเดี๋ยวตามไปนะ
กินข้าวยัง
บอสเดี๋ยวตามไปนะบอส
เอาอะไรไหม
ไม่เป็นไรจ้าขอบคุณค่ะ